สวัสดีครับเจมาตกกลับมาอีกแล้วนะวันนี้เรากลับมาพร้อมกับปืน ซองควง สุดโหดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งซองควงที่ค่อนข้างโหดต้องบอกว่าซองควงนี้เป็นปืนที่มี ความหลากหลายในการเล่นมากๆนะครับว่าเราจะเล่นแบบสาย damage สายอัตราในการยิงหรือว่าสายเพิ่มความเร็วในการ reload นะครับซึ่งวันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวมาให้เลือกแต่ว่าพี่มองว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัว top ของ ซองควงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมาในกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 22 ไปจนถึง 28 นะครับตั้งแต่ ก็ 7 วันนะครับ 22 23 24 25 26 27 28 นะครับในกิจกรรมนี้ซึ่งตัวกิจกรรมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตู้กาชา 5 เหรียญแต่ไม่ได้ใช้ 5 เหรียญใช้แค่ 3 เหรียญเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับก็สำหรับกาชา 3 เหรียญ เรียกว่ากาชา 3 เหรียญแล้วกันนะครับสำหรับปืนนี้เราจะได้ปืนนี้ถาวรไปเลยนอกจากปืนนี้ถาวรแล้วเนี่ยยังมีของอื่นๆนะครับอีก 2 อันที่อยากจะเอามานำเสนอก็คือจะมีปืน G18 ด้วยแล้วก็จะมีกระเป๋านะซึ่งก็บอกว่ากระเป๋านี้ก็น่ารักนะครับเป็นกระเป๋าเชิดสิงโตนะครับ นี่กระเป๋าเชิดสิงโตอันนี้คือเลเวล 1นี่คือเลเวล 2นะสำหรับกระเป๋าเชิดสิงโต แล้วนี่คือเลเวล 3ตอนใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับอันนี้คือใส่เวล 2นี่คือใส่เวล 3ใหญ่ไปหน่อย <laughs> แบกสิงโตไว้จะให้เล็กได้ไงเล่าหัวสิงโตเชิดแต่มันก็ต้องใหญ่ๆดิใช่ไหม นะอันนี้ก็คือไอเทมชิ้นที่1นะครับไอเทมชิ้นที่2ที่อยู่ในตู้กาชา3เหรียญนะครับก็คือเป็นปืน G18 นะครับซึ่งก็มี stat นะครับ สำหรับ G18 ตัว ไหนวะตัวนี้นะครับบวก damage 1นะครับ G18 ตอนนี้เนี่ยก็มีหลายตัวให้เลือกนะครับก็ตัวนี้ก็จะบวก damage 1เอ๊ะใช่ตัวนี้ไหมไม่ใช่ ตัวนี้บวกอัตราการยิง1แล้วก็ระยะ1ลดความเร็วในการ reload นะครับใครอยากยิงเร็วๆก็ตัวนี้ นะครับซึ่งตอนนี้ตัวที่บวกอัตราการยิงเนี่ยก็จะมี2ตัวคือตัวนี้บวกอัตราการยิงกับ magazine นะครับแล้วก็ตัวนี้บวกอัตราการยิงกับระยะนะ ส่วนถ้าเกิดจะได้สาย damage นะครับก็มีตัวนี้นะครับที่บวก damage 1 magazine 1แล้วก็ตัวนี้ที่บวก damage 1นะครับก็ เอาตัวนี้ด้วยบวก damage ระยะนะครับ แล้วแต่คนชอบว่าอยากใช้อันไหนนะครับตัวนี้สีก็น่ารักดี ดูชัดๆจะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็อยู่ในตู้เหมือนกันนะครับก็มีโอกาสสุ่มได้ทั้งกระเป๋าแล้วก็ตัว G18 นะแต่ว่าของที่ของเด็ดนะครับก็คือตัวนี้นะ M1887 ขอดูเอฟเฟกต์ก่อน เดี๋ยวคงจับมันมัด เขาเรียกว่า ทำลายหินนะครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้ 1887 Emerald Power 1887 สายเขียวมีการเปลี่ยนโมเดลด้วยนะตัวนี้นะ ค่าสถานะนะครับบวกอัตราในการยิง2ความเร็วในการ reload 1แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ อยากยิงเร็วๆนะครับแล้วก็ reload ไวๆนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่า M1887 หรือว่าซองควงเนี่ยเป็นปืนที่น้องมี วิธีการเล่นมี skin ให้เลือกเนี่ย ได้หลากหลายนะครับอย่างตัวนี้พี่ก็มองว่ามันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูเอฟเฟกต์หนึ่งรอบ นี่ เผลอๆตัวนี้เป็นตัวที่โหดสุดสำหรับผู้เล่นบางสายด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าความเร็วในการเคลื่อนที่อ่ะถ้าเกิดเราไม่ได้ถือปืนวิ่งอ่ะมันไม่มีผลมันไม่ทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่เราลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเราได้อัตราการยิงกับความเร็วในการ reload มาฟรีๆนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆตัวนี้นะครับนิดหนึ่งนะ คล้ายๆตัวนี้นิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนนะคนใช้ตัวนี้ก็จะมี สองโคงดีแท็กที่บวก damage 1กับแม่นยำใช่ไหมมีอันนี้บวกอัตราการยิง2ความเร็ว reload 1แล้วก็ลดแม่นยำนะซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเวอร์ชันอันนี้ที่มีการอัปเกรดขึ้นมาก็คือเป็นอัตราการยิง2ความเร็ว reload 1แต่ว่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่แทน ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าความแม่นยำเนี่ยมันน่าจะมีผลในการเล่นมากกว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งของซองควงม่วงแล้วกันนะใช้คำว่าประมาณนั้น แต่เขาเกิดน้องไม่ได้เป็นสาย อัตราการยิงก็จะมีตัวอื่นให้เลือกเช่นตัวนี้นะครับบวก damage กับความเร็วในการ reload นะตัวนี้ก็ดีแต่ว่าเป็นของ rare ไปแล้วจ้าก็ไม่มาแล้วนะสำหรับซอง One Punch Man แล้วก็ตัวนี้นะครับบวก damage 1ความเร็วในการ reload 2ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับก็ คล้ายๆกันคล้ายๆกันต่างกันที่ตัวนี้ลดแม่นยำตัวนี้ลดความเร็วในการ reload ถ้าเกิดเราดู stat นะครับมันจะเหมือนตัวนี้เลยนะครับก็คืออันนี้ลดแม่นยำเหมือนกันแล้วก็อันนี้ลดความเร็วในการ reload อันนี้ก็เหมือนเป็นเวอร์ชันที่ เรียกว่า อัปเกรดขึ้นมาจากตัวนี้นิดนึงนะครับก็รอไม่รู้กลับมาขายเมื่อไหร่สำหรับคนที่เล่นสาย damage และความเร็วในการ reload นะครับอันนี้เล่นสายอัตราการยิงและความเร็วในการ reload นะต่อมานะถ้าเกิดเล่นสายอัตราการยิงอย่างเดียวก็จะมีตัวนี้นะที่บวกอัตราการยิง2ระยะ1แต่ว่าลดความเร็วในการ reload นะครับแล้วก็ ตัวนี้บวก damage กับอัตราการยิงก็อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีอันนี้เป็นการผสมนะครับระหว่างเราอยากได้ damage หรือว่า เราอยากได้ damage ด้วยแล้วก็อัตราการยิงด้วยนะครับตัวอื่นที่สามารถเล่นได้นะครับก็มีตัวนี้นะครับบวกอัตราการยิงเหมือนกันและแม่นยำนะครับมีตัวนี้บวกความเร็วในการ reload 2เจาะเกราะ1นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีแล้วก็คนมองข้ามไปนะครับ รีวิวละเอียดไหม1887นะครับ ย้ำให้สรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่า M1887 ที่มีให้เลือกใช้ได้นะครับก็มีตัวนี้ที่ค่อนข้างโอเคแต่มีตัวใหม่ที่ดีกว่าแล้วตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้เป็นทางเลือกใหม่นะครับตัวนี้ก็อาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้เป็นทางเลือกใหม่เหมือนกันนะครับสองตัวนี้นะก็เป็นสาย damage ไม่ใช่ดิว กระปาก สาย ยิงเร็วและโหลดไวอันนี้อันที่1อันที่2อันนี้จะเป็นยิงแรงโหลดไว อันนี้ยิงรัว ระยะไกล อันนี้ยิงแรงยิงไว แล้วก็อันนี้ โหลดไวยิงแรง เนี่ยเลือกได้นะครับก็มี1 2 3 4 5อันที่พี่คิดว่าดีมากๆจะถามว่าอันไหนดีสุดเนี่ยคือบอกเลยว่าตอบไม่ได้เพราะมันอยู่ที่คนเล่นนะครับ บางคนอาจจะชอบอัตราการยิงมันคนอาจจะชอบความเร็วในการ reload บางคนอาจจะชอบ damage นะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าซองควงหรือว่า M1887 เนี่ยเป็นปืนที่เลือก สายการเล่นได้ ค่อนข้างแตกต่างกันในผู้เล่นแต่ละคนนะบางปืนอาจจะแบบเฮ้ยอัตราการยิงมาเด่นยังไงก็ต้องมีอัตราการยิงบางปืนอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ย damage ต้องมาก่อนพี่อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะอย่างเช่นพวก snipe หรือว่า AW อะไรเงี้ย damage ก็ต้องมาก่อนอัตราการยิงถูกไหมส่วนถ้าเกิดเป็นปืนพวก AR หรือว่า SMG เนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะไปเลือกอัตราการยิงยกเว้นปืนที่สามารถอัพขั้นได้จนอัตราการยิงมัน เกินไปแล้วอะนะมันเยอะมากแล้วอะก็อาจจะไปเลือกเป็น damage เจาะเกราะแทนนะแต่สำหรับตัว M1887 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอัตราการยิงความเร็วในการ reload หรือว่า damage เจาะเกราะเนี่ย damage กับเจาะเกราะพี่รวมอยู่ type เดียวกันแล้วกันเป็นตัวที่เพิ่มความเสียหาย ก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดนะครับก็ มีไว้เลือกแล้วกันมีไว้เลือกเกิด patch ไหนเขาไปปรับ damage ลงก็จะเอาตัว damage ไปเสริม patch ไหนก็แบบไปปรับอัตราการยิงหรือเปล่าก็จะเสริมไปได้นะครับก็ อยู่ในตู้สุ่มกาชา3เหรียญนะครับรอบนี้ขอให้ดวงดีกันทุกคนนะ3เหรียญน่าจะออกไม่ยากสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย